เอาแล้วรู้ได้ไงว่ามันพิมพ์ผิดเมื่อกี้ลบลบ
ใช้ความรู้สึกครับ
ความตอนพิมพ์ผิดก็รู้ว่ารู้สึกว่าพิมพ์ผิด ฝากบอกชาวช่องนิดนึงว่า screen reader คืออะไร
Screen Reader ก็คือ
เออ
โปรแกรมที่จะอ่านทุกอย่างพวกไอคอนอะไรต่างๆ อยู่บนหน้าจอออกมาเป็นเสียงพูดให้ โชคดีที่ตัว MuseScore เขาจะมีอ่า engine ข้างหลัง
อืม
ที่ที่คอย support Screen Reader อยู่
Screen reader ก็อ่านให้ฟังว่าตรงนี้คือตัวนี้ตรงนี้คือตัวนี้ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ใช่ครับ
แล้วคือเสียงพูดมันเร็วมากเลยฟังทางนี้หนึ่ง
ให้นึกภาพเหมือนอารมณ์แบบเวลาคนตาดีดูไอคอนนะครับ เราก็คงไม่ดูรูปภาพทั้งหมดบนหน้าจอถูกไหมสมมติว่าเราจะเปิดหน้า setting ถูกไหมครับ
อืม
เราก็ดูแค่ไอคอนฟันเฟืองบนหน้าจอครับ
อืม
คนตาบอดเหมือนกันครับ เราไม่ฟังทุกคำเราจะฟังเฉพาะคำที่ที่ที่มันเป็นคำที่แบบเราได้ยินบ่อยๆเราเราแบบ
อืม
ใช้งานจนชินเนี่ยครับอันนี้อันนี้นี่คือหน้า MuseScore
เออหน้า MuseScore
ทีนี้ผมจะกดสร้างสกอร์ตึ้ง
อ่า
สมมติผมจะเขียนไวโอลิน
อืม
ผมสามารถที่จะ scroll หาใน list ก็ได้หรือพิมพ์หาหน้าถัดไปก็จะเลือกเป็น key signature
อันนี้คือมันบอกในหูหมดเลยใช่ไหม
บอกหมดเลยครับ
อ๋อ เราได้ยินหมดเลยว่า
Key six time six
เอาคีย์เปลี่ยนคีย์ E major อะไม่เอาดีกว่า เกลียด E major เอา B major โอ้โห หาเจอเร็วจัง เอา time เอา time six อะไรดีเจ็ดสี่เออ อ่า อันนี้เป็นโน้ตตัว G sharp
ใช่ G sharp ครับเอ่ออันนี้ผมจะจบด้วยตัวนี้แล้วกัน
อ่าอ่าประมาณนี้ก่อน
ถ้าเจนเป็นโน้ตเบลใช่ไหมครับ
อืม
จะมีอีกโปรแกรมหนึ่งที่ช่วยที่
อุ้ยมาแล้วมาแล้ว อันนี้คือเป็นหน้า full score เหรอ
ใช่ครับผมยังไม่ได้แยก part ที่เป็นเสียง
รู้ได้ไงว่าคนตาดีเห็นแบบนี้
ผมไปหาสกอร์ตัวอย่างจากเว็บมาอ่านเอา col legno ที่ผมถามพี่มอสเมื่อวานนะ
ถามเรื่อง col legno ด้วย
แล้วคือฉันถามว่ามันคืออะไรนะ
ฮะ
มันคืออะไรนะ
จริงป่ะ
ก็ก็ก็พี่
ไปรู้จักได้ยังไง col legno
ก็ก็ผมฟังฝรั่งเขาเขียนแล้วเขาบอก
คือแสดงว่าก็ต้อง study เยอะมากๆก่อนที่จะมาเขียน
ผมบ้าคลั่งมากเมื่อก่อน
โอเค อ่ะ ตอนนี้มีไวโอลิน